กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมโรสนเกมเองนะ วันนี้เราอยู่ใน Roblox Map TSB นั่นเองนะหรือว่า The Strongest Battleground นะทุกคนเป็น map แนวต่อสู้นะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก One Punch Man นะคนนะอนิเมะ One Punch Man วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเจ้าซุยริวนะที่ เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ทุกคนนะในอัปเดตนี้ จะมาเล่นตัวนี้นั่นเองนะก็ผมก็ได้ทำการไปฝึก combo แล้วตัวนี้โอเค skill แรกครับผมเป็นการ เตะรัวๆ โดนแล้วแล้วก็ปุ๊บ เป็นไงก็จะโดดถีบนะ ถ้าโดนนะต้องโดนนะโดนนะโอเคแล้วก็ skill 3อะ ทุบ ทุบทุกคนนะ skill 4อันนี้ผมชอบมาก ดันศัตรูขึ้นฟ้าแล้วก็พุ่งลงมา ประมาณนี้ทุกคนนะส่วน skill ultimate ยังไม่มีนะ ก็อนาคตเขาก็จะเพิ่มมาทีหลังนะตอนนี้มันยังไม่มีโอเคงั้นเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์สาธารณะโอเคป่ะโอเคครับมา โอเคได้แล้ว1 kill <laughs> จับขึ้นโอเค ปึ๊บ1 2โอ้โหพุ่งโคตรไกล เอาเบคอน จะเอาเหรอฮะ โอ้โหไม่โดนอีก ไม่โดนอีกโอ้โห skill วืด skill ไม่โดนนะ ขอหน่อยสักคนหนึ่งโอ้โหโดนขัด เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย ไอ้เบคอน นั่น เบคอน1 2 3ตกพุ่งไปปุ๊บ เรียบร้อย ออกเกมไปซะ เอ้ย อ้าวยูทูบเบอร์ FC เราปะเนี่ย โอเคขอ1-1หน่อย PVP กัน PVP กันหน่อย โอเคมา มาเลยเพื่อน โอ้ อย่างนี้ก็สวยสิ แล้วก็ปุ๊บ ตุ้ม มาเลยแกคนนี้ยังฆ่าเขาไม่ได้เลย โอ้ อะไรของนายเนี่ยเพื่อนฮะฮะฮะ ฮะฮะ ไม่ต้องลุก นอนอยู่นั่นแหละ นี่ไงแล้วก็ปิดฉาก ปุ๊บไม่โดนไม่เป็นไร อ่ะ กว่าจะตายโอเคเบคอนคนนี้ เขาน่าจะตึง ชื่ออะไรอะ พับอะไรทุกอย่าง มาสู้กัน ปับปับปับ ตุ้ม ปะ โอ้โหแย่ละ เขาเปิดก็น่า skill ultimate ของกาโร่โอเค ได้เลยเพื่อนอ่ะ มา โอ้ย อุ้ยว้าไม่โดน ไม่โดนนะไม่โดนนะ โอ้ไม่ โอเค ยังไหว ปึ๊บปั๊บปั๊บ โอ้ โดนได้ไงเนี่ย ปั๊บโดนเฉย บ้าง1 2 3เฮ้ยโดนเฉยเลยเอ้า ตุ้ม ขอเก็บอันตีหน่อย เรียบร้อย เอาเลยกัน โอ้โหไม่โดน เบคอนเบคอน ฮะ what ผมรู้ว่าเขากระเด็นไปนู่นเอาไม่ใช่ ขอแจมหน่อยละกันนะ ปั๊บไม่โดน โอ้ไม่โดน 3ขึ้นไป โดนสิครับนี่นี่นี่ โดนอีก เอาไปอีก หันทัน สักแค่ไหนกันเชียว เอาอีกแล้ว <laughs> เขามัวแต่เคาน์เตอร์ทุกคนนะ1 2 3แล้วก็จบปุ๊บ เรียบร้อย ชิวกว่าที่คิดนะเนี่ยนึกว่าจะเจอคนตึงๆผม เล่นเกมเนี้ยเจอแต่คนตึงๆนะโอเคเจอละ มาเลยเพื่อนฉันรู้ว่านายน่ะตึงมาก ไม่โดน อ๋อเมื่อกี้ผมสแลมไม่โดน เฮ้ยเนี่ย โดนละ มา1 2 3โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะแก แล้วก็ ปั๊บ <laughs> รู้สึกเขิน skill 2ไม่โดนรู้สึกเขินจัง ไปเก็บสู้กับเบคอนคนนี้ดีกว่านี่แย่งเลย <laughs> ขี้เกียจไปพิมพ์ PP ให้เขาละ1 2 3บูมไม่โดน เข้ามาเลย กี่คนก็เข้ามา1 2 3บูม ปับ เพื่อนเขาเปิดตีแล้วเพื่อน โอเคฆ่าก่อนพอดีฮะ โอเค ฮึบนะฮะปับปับ ไปไปไป โอเค โอ้ โอ้ โอ้โหคนโอ้โหดูความปิงเขา โอเค จบ จางอีก โอ้ยเฮ้ย เอา โอเค แล้วก็มาหัวเหลือง โอ้ยมี โอ้ย มันจบแล้ว มันจบแล้ว จุ๊บจุ๊บปุ๊บเท่มาก skill 2ตอนจบ combo นี่โอ้โหอลังการงานสร้าง โคตรจินตนาการทุกคนนะชอบมากเลยอะ อ้าว จังหวะนี้ นี่เอาไม่ใช่เขาดีกว่า <laughs> โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดนด้วยว่ะ ปั๊บ1 2เอ้า กด skill ผิดเฮ้ย warp อีกแล้วเหรอนายฮะ โอเค เบคอนคนนี้ดีกว่า ตู้ม เฮ้ย what ทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ กระโดดไปตรงนู้นอะทำได้ไงวะ ที่ต้องกด skill นั่น อีกรอบ ลงไปตู้ม1 2 3ตู้มแล้วก็ ปุ๊บอุ้ยไม่โดนกำลังเท่เลย โอเค โอ้ย มาสิมาสิกระบองเหล็กเหรอฮะ ฮะวัด ตายละ โอ้ยโอเคเสียว skill นี้เหลือเกินเนี่ย อ้าวไม่โดน ปาบปาบปาบปุ๊บ 1 2 3ปุ้ม ขึ้นไปเลยไม่ต้องใช้ skill อ่ะไม่ต้องใช้ ไม่ ไม่ นี่เล่นแบบเป็นกระสอบทราย เบคอน ยังจะมีแหลกดอยอีกคือ ปุ้มเรียบร้อยฮะ ลูกเรียบร้อยทุกคนนะโอ้ยครับก็ประมาณนี้ละกันทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาลองเล่นซุยริวดูทุกคนนะก็ ถือว่าใช้ได้เลยเพราะผมฝึกมาเยอะอยู่นะตัวนี้ ตอนนี้ทุกคนนะก็ใครเล่นก็เล่นได้ทุกคนนะแต่ว่ามันต้องซื้อนะ ซื้อทุกคนนะเป็น Robux แล้วตอนนี้ แต่เหมือนตอนแรกที่มันปล่อยออกมามันจะฟรีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้มันไม่ฟรีแล้วทุกคนนะ โอเค ก็อนาคตก็อาจจะฟรีแหละทุกคนนะตัวนี้นะก็อาจจะมี skill ultimate เข้ามาด้วยนะก็ต้องรอดูทุกคนนะโอเคผมในคลิปนี้ก็พอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะไว้ผมเจอใหม่คลิปหน้าครับผมนะ บ๊ายบายครับผม